ครับ โอ้
รู้นะคะ ชื่อเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าอยากให้เธอรู้นะคะ จะขอมอบให้กับเฮียนะคะ อ่ะนะคะพร้อมไหมคะ สามสี่ อยากให้เธอรู้แม้โลกจะเปลี่ยนไปเท่าไหร อยากให้เธอรู้ว่ารักทั้งหมดที่ให้ไป กลั่นจากข้างในใจ ไม่เหลือให้ใคร ตลอดไปเนิ่นนานตราบจนชั่วนิรันดร์อยากให้เธอรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นเดิม อยากให้เธอรู้ว่ารักที่มีแต่เพิ่มเติม จับมือฉันคนดี อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมจะคอยเติมพลังให้เธอเดินก้าวไป ต่อไป เฮีย เฮียคะ ไม่ว่าผลพรุ่งนี้นะคะมันจะเป็นยังไงแต่พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ เอ้ยบอลลูน ค่ะรักเฮียนะคะรักเฮียนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน เอ่อ ไม่ว่าจะยังไงก็ <laughs> ขอบคุณที่ support แล้วก็ เอ่อรักกันนะครับ วันนี้รับทราบเลยว่า มัน <laughs> โอทูเลเลย ก็ ผลคะแนนเหลืออะไรจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ เราก็รักกันเหมือนเดิมอยู่แล้วเนาะ โอเค โอ้โหเซอร์ไพรส์มากมาก รักแฟนๆทุกคนนะครับ ไม่มีทุกคนก็วันนี้ก็คงไม่มีเรา ยังไงก็ รักกันตลอดไปนะ ขอบคุณมาก ๆ เลย กลับบ้านกันดี ๆ นะครับ I love you. กลับบ้านดี ๆ นะ